สรุปผลการดำเนินงานเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระดีหลวงพ่อปลอด สุดยอดมโนรา ป่าใหญ่ต้นน้ำ งามร้อยชั้นพันวัง จักสานดังกาบกล้วย ทัศนียภาพสวยวังผาเมฆ วันนี้ให้ทุกท่านได้พบกับแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่ง คือวังนกน้ำ ตั้งอยู่หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง เป็นแหล่งท่องเที่ยวมีเนื้อที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ ธรรมชาติเป็นผู้สร้างพรุน้ำขนาดใหญ่ ใต้เชิงเขาวิเศษ เมื่อถึงช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมของทุกปี จะมีเหล่าฝูงนกเป็ดน้ำอพยพหนีฤดูหนาวจากไซบีเรีย บินมาอาศัยทำรังและออกลูกหลานในพรุน้ำแห่งนี้ ทางตำบลจึงเริ่มเห็นความสำคัญในการพัฒนายกระดับพรุน้ำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำตำบล นางสาวมนทยาแสงสิทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังวิเศษ นำคณะครูเข้าร่วมพระราชพิธี บรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศาลาประชาคมอำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง ในวันที่ หก พฤษภาคม และการร่วมลงนามถวายพระพร ในหลวงรัชกาลที่ สิบ บริเวณห้องสมุดประชาชนอำเภอวังวิเศษ วันที่ สาม พฤษภาคม ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และผอ.กศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมประชุมคิกออฟ ณ กระทรวงพลังงานกรุงเทพมหานคร เรื่องการตุ้นรู้ด้านพลังงาน กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การแสดงวิทยาศาสตร์ วันที่ แปด พฤษภาคม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง จังหวัดตรัง บุคลากรเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาส มหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ถนน ณ ริมถนนกีฬาเทศบาลอำเภอวังวิเศษ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม โครงการส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้า ตามแนวทางศาสตร์พระราชาให้กับนักศึกษาของกศน.ในภาคใต้ของประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคม ณ โรงแรมธรรมรินทร์ จังหวัดตรัง ร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร วันที่ สิบหก พฤษภาคม ณ ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอวังวิเศษ และจัดกิจกรรมงานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการทำน้ำสมุนไพร และการทำผัดไทย บุคลากรเข้าร่วมงานคณะการตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงาน ตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ณ วัดทุ่งหลวง ตำบลวังมะปราง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง เข้าร่วมการคัดเลือกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บ้านหลังควร ตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง และจัดกิจกรรมโครงการกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วมประชุมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ณ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม กศน.ตำบลอ่าวตง เปิดโครงการทักษะชีวิต ณ กศน.ตำบลอ่าวตง ให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไป วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ณ ห้องประชุมการบริหารส่วนตำบล วังมะปรางเหนือ โดยจำนวนนักศึกษาเข้าร่วมทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คน โดยมีท่านผอ.มนทยาแสงสิทธิ์เป็นประธาน และคณะครูกศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมให้ความรู้กับนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้สำหรับครูกศน.ด้านการใช้คอมพิวเตอร์โปรแกรม Microsoft Office ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตตรัง เข้าแนะแนวทางการศึกษาต่อให้กับกลุ่มเป้าหมายนักศึกษา ที่จบหลักสูตรและใกล้จบการศึกษา ณ กศน.ตำบลวังมะปราง วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม นายไพรัตน์มุกดา หัวหน้างานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการสอบประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.อำเภอวังวิเศษ ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสามระดับ จดหมายข่าว กศน.อำเภอวังวิเศษ ประจำเดือนพฤษภาคม สวัสดีค่ะ